ได้เวลาประชุมเพลิงแล้วนะครับผม ของท่านพระครูสมโภชครับ ตอนนี้มีเทวดาลงมาจุดไฟเข้าสู่ปราสาทนะครับผม ที่วิมานนะครับผม ขอหื้อตุ๊ลุง หรือว่าพระครูสมโภชสู่สุคตินะครับผม สู่สวรรค์ชั้นฟ้านะครับผม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
อยู่ไก๋แน่นะครับผม แดดมันฮ้อน อยู่ใก้หายฮ้อนนะครับผม
กุศลธัมมา อกุศลธัมมา อัพยากตาธัมมา สาธุ ธัมมา กุศลานัง สมะเย วัจจารัง กุศลัง จิตตัง อุปปันนัง โหติ โสมนัสสะสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง รูปานัง วา สัททารัมมณัง วา คันธารัมมณัง วา รสารัมมณัง วา โผฏฐัพพารัมมณัง วา ธัมมารัมมณัง วา ยัง ยัง ปะนะระภะ ตัสมิง สะมะเย ภะโส โหติ อะวิกเขปโป โหติ เยวะ ปะนะ ตัสสะมะเย อัญเญปิ อะธิปะฏิจจะสะมุปปันนา อะรูปิโน ธัมมา อิเม ธัมมา กุสลา ปัญจะขันธา รู
ตุ๊ลุงอายุ 71 นะครับผม พรรษา 28 กะฮะ
สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ
พรรษา 28 นะครับผม
รูปขันโธ
28 อายุ 71 เนาะ
รูปัง อะตีตานาคตาปัจจุปันนัง
ต้องห่วงนะครับผม ตอนนี้รถดับเพลิงรอสแตนด์บายไว้เรียบร้อยนะครับ ไฟจะลุกเองอย่างใดก็ใช่ปัญหานะครับ
ดูเรวา สันติเกวา ตะเท อภิสัญโยหิตวา อภิสังขิปปิตวา อายัง วุจจติ รูปขันโธ สังคโห อสังคโห สังคหิเตนะ อัตถัง สัง อสังคหิเตนะ สังคหิตัง สังคหิเตนะ สังคหิตัง อสังคหิเตนะ สังหิตัง สัมปโยโค วิปโยโค สัมปยุตเตนะ วิปยุตตัง วิปยุตเตนะ สัมปยุตตะสังคหิตัง ชาปัญญัตติโย ขันธปัญญัตติ อายตนะปัญญัตติ ธาตุปัญญัตติ
ดูว่าผ้ากังสดาลหรือว่าผ้าเครื่องเพดานจะปูดหมดก่อนนะครับ
ปุคคลาปัญญัตติ ทีฆาวตา ปุคคลานัง ปุคคลาปัญญัตติ สมายัง วิ
อากาศฮ้อนเนาะ ไฟลุกดีขนาดนะครับผม
วิปุทโธ กุปปะธัม กุปปะธัมโม ปริหานะธัมโม อปริหานะธัมโม เจตนาภาโพ อนุรักขณาภาโพ ปุถุชโน โคตราโภ ภโย โต อภโย
รถดับเพลิงรอสแตนด์บายสองคันนะครับ ขวามือก่อน มาซ้ายนี่ก่อนนะครับ
อนิยาโต ปฏิปัน ปะเรติโต อะระหะ อะระหัตตายะ ปะฏิปันโน ปุคคโล อุปะลัพภะติ สัจฉิกะถา ปะระมัตเถนะติ อามันตาโย สัจ ปะระมัตโถ ตะโต โส ปุคคโล อุปะลัพภะติ สัจฉิกะถา ปะระมัตเถนะติ นะเหวัง วัตตะเพ อาชานะหิ นิคคะหัง หันติ ปุคคโล วะติ สัจฉิกะถา ปะระมัตเถนะ เตนะ วัตตะเร วัตตะเพ โย สัจฉิกะโถ ปะระมัตโถ ตะโต โส ปุคคโล สัจฉิกะถา ปะระมัตเถนะติ มิจฉา เย เกจิ กุสะลา ธัมมา สัพเพ เยวะ ปะนะ กุสะละมูลา สัพ มา กุสะลา เย เกจิ กุสะลา ธัมมา สัพเพ เต กุสะละมูเลนะ เอกะมูลา เยวะ ปะนะ กุสะละมูเลนะ เอกะมูลา สัพเพ เต
ช่วงนี้เป๋นหน้าแล้งนะครับผม จริงๆ เปิ้นก็นิยมเผาศพตุ๊เจ้าตะไดนะครับผม ปอครับ เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวประมาณเดือนพฤศจิกานะครับผม ถึงกุมภานะครับผม ผมก็จะถ่ายทำศพครูบาเจ้า ศพตุ๊เจ้าตี้ปราสาทนั้นนะ ตี้เปิ้นมีนกหัสดีลิงค์นะครับผม หื้อฮับชมนะครับผม ช่วงนี้ก็มีอะหยังก็จะมาถ่ายหื้อฮับชมนะครับผม อย่างเผาศพตุ๊เจ้าก็ตังล้านนานะครับผม ตังเมืองเหนือล้านนา ก็จะมีเผาศพตุ๊เจ้า แข่งบอกไฟอะอย่างนี้นะครับผมเนาะ ปอยหลวงปอยแรมก็สิ้นสุดลงละ แต่ก็เดี๋ยวก็จะมีแข่ง แข่งกลองหลวงนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำหื้อนะครับผม แข่งกลองหลวงนี่ก็เป๋นของล้านนา ตางเจียงใหม่ละปูนนะครับผม แข่งกลองหลวงล้านนานี่เดี๋ยวผมจะถ่ายทำตี้วัดพระธาตุหริภุญชัย หรือว่าวัดพระธาตุละปูนหื้อรับชมกั๋นนะ เดี๋ยวรอติดตาม กดติดตามไว้เลยนะครับผม ในช่อง Dy Suttiparpa เป๋นภาษาอังกฤษนะครับผม นะครับ ช่องผมเนี่ยนะครับผม ช่องใหม่ผมนะครับผม นะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวจะมีถ่ายทอด ถ่ายคลิปแข่งกลองหลวงหื้อรับชมเนาะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีงานสรงน้ำเนาะ หื้อรับชมไอ้งานสรงน้ำ แล้วก็จะมีอะหยังอะ มีแข่งกลอง มีอะหยัง มีซอ มีหยังนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปหื้อรับชมเนาะ <laughs> ต๋อนนี้ผ้าปูดไปสามแจ้งนะครับ เนี่ย แจ้งเดียวบ่ลงมาสักกำนะครับผม มีใครกล้าเข้าไปเอานะครับผม ผ้าตี้มันตก <laughs> ใจ้อะนะครับผม มันฮ้อนนะครับ ขนาดอยู่ตรงนี้เนี่ย ปะโธ่ เปลวไฟนี่ขนาดนะครับผม นะครับผม วาระสุดท้ายก็ทุกคนก็
ตี้ไปฮับคนเจ้าวัดเวียงกลางนะครับ
โอเคครับ ขอจบคลิปนี้ลงแต่เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีครับผม
ส่งพระคุณเจ้าในกลางตวยนะครับ